สวัสดีเจ้าแลงนี่ก็มีงานเพิ่มฮื้อสุพรรณแหมแล้วนะเจ้า ที่หันนอนอยู่นี่ก็เป็นลูกงัวนะเจ้าเนาะเปิ้นท้องเสียนะเจ้าก็มีงานเพิ่มมาคือสุพรรณแหมแล้วนะเจ้าเนาะตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าแล้วนะเจ้าสุพรรณยังบ่ได้เข้าบ้านเจ้าเลยนะเจ้าก็ได้มาใส่น้ำเกลือเฮือเนาะเพราะว่าน้องงัวเปิ้นท้องร่วงหลายนะเจ้าเนาะก็จะทำการรักษาโดยการใส่น้ำเกลือนะเจ้าเนาะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะเจ้าแล้วก็จะฉีดยาแก้ท้องร่วงตามอาการนั่นนะเจ้าตามที่ลักษณะที่บ่งบอกให้เฮาหันนั่นนะเจ้าเนาะว่าถ่ายของงัวน้อยเป็นสีแบบไหนนะเจ้าเฮาก็จะรักษาตามอาการของถ่ายของงัวนั่นนะเจ้ามีสีหยังนะเจ้าสีแดงสีออกสีเขียวหรือว่าออกสีดำนะเจ้าหรือว่าเป็นสีเหลืองนะเจ้าเนาะมันก็จะมีแต่ละชนิดอยู่นะเจ้าถ่ายของงัวนะเจ้าเนาะแต่แต่ละชนิดของยากับแยกประเภทพร้อมนะเจ้าสุพรรณอยู่ฟาร์มนี้มากะสิบกว่าปีแล้วนะเจ้าตีอยู่ในฟาร์มของประเทศเกาหลีใต้นี่นะฟาร์มงัวแห่งนี้นะเจ้าเนาะสุพรรณอยู่นี่กะอยู่เหมือนกว่างานที่สุพรรณผ่านๆมานะเจ้าเนาะสุพรรณก็ผ่านงานมาหลายนะเจ้าผ่านงานสวนมาก็ผ่านนะเจ้างัวนมสุพรรณก็เคยไปทำแล้วนะเจ้าเนาะงานสวนประจำงานอาราไบนะเจ้าสุพรรณไปทำมาหมดแล้วนะเจ้าตีอยู่นั้นก็คือคอกงัวแห่งนี้นะเจ้าก็เป็นอาชีพที่แต่ก่อนนั่นสุพรรณอยู่บ้านบ่เคยเลี้ยงงัวนะเจ้าเนาะบ่เคยผูกพันกับการเลี้ยงงัวแต่ว่ามาอยู่นี่แล้วมาคลุกคลีกับงัวเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่สุพรรณมักนะเจ้าสุพรรณมักมันบ่เบื่อนะเจ้าบ่ฮู้แล้วมันคนเฮามันต่างจิตต่างใจนะเจ้าสุพรรณทำงานมาผ่านมาหลายงานแล้วนะเจ้าเป็นงานที่สุพรรณอยู่แล้วบ่บ่มีใจฮักนะเจ้าอยู่บ่เหมือนอยู่แล้วมันรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆอยากจะหนีบ่อยากจะอยู่ที่เดิมมันคือมาทำงานซ้ำซากจำเจอยู่ตลอดนะเจ้าอย่างฟาร์มงัวนี่มันเป็นงานที่ซ้ำซากจำเจก็จริงแต่ว่าสุพรรณก็ได้ขี่รถไปขี่รถมาบ่ได้อยู่นิ่งอยู่ที่เก่าเนาะมันก็จ้างย่างให้เฮามันมีอิสระในตัวด้วยนะเจ้าจะเข้าบ้านไปกินน้ำกินหยังก็ได้นะเจ้าบ่มีคนมาคอยคุ้มนะเจ้าเนาะจะเข้าห้องน้ำจะไปกินนั่นกินนี่จะขี่รถไปหั่นไปนี่จะย่าหยังก็ได้นะเจ้ามันบ่ได้มาโอ้มีคนจำจี้จำใสว่าจะต้องทำอันนั้นทำอันนี้อยู่ตลอดเวลานะเจ้ามันก็เลยทำให้สุพรรณมีความสุขอยู่ในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าบางเตียงงานมันก็จะหนักจะมีงานเพิ่มเข้ามาแบบนี้เจ้ามันก็อารมณ์อร่อยนะเจ้าบางวันสุพรรณก็เลิกเจ้าบางวันก็เลิกค่ำนะเจ้ามันผสมปนเป๊กันเนี่ยเจ้าเนาะแหมยางเท่าแก่ก็ดีตัวนะเจ้าเนาะมันก็เหมือนคนในครอบครัวกันไปแล้วไอ้นะประมาณเนี่ยเจ้าบางเตียก็ถ้างานนักก็ท้อก็อยากย้ายงานก็เป็นธรรมดานะเจ้าเนาะคนเฮาอารมณ์มันก็แปรปรวนว่องนะเจ้าจะฮื้อว่าเอออยู่ซื่อๆตลอดมันก็บ่ใจนะเจ้าเนาะเวลาเฮามีพลังบวกขึ้นมาเฮาก็เอออยากทำงานต่ออ่ะประมาณเนี่ยเจ้าเนาะขับตีอยู่ได้ขับใจอยู่ยากเจ้าอดทนเอานะเจ้าเนาะเพราะว่าภาระหน้าที่ของแต่ละคนมันบ่เหมือนกันนะเจ้า สุพรรณก็กราบขอบพระคุณทุกท่านเน้อเจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจสุพรรณเนาะเจ้าเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องงัวตัวนี้ด้วยนะเจ้าเน้อขอให้งัวตัวนี้หายแล้วก็ปลอดภัยดีนะเจ้าเนาะการได้ช่วยเหลือชีวิตหนึ่งนะเจ้ามีค่ามากเลยนะเจ้าสำหรับจิตใจของสุพรรณนะเจ้าเวลารักษางัวตัวไหนตัวหนึ่งนะเจ้าตีต่อชีวิตต่อลมหายใจเขาได้อะเจ้ามันเป็นบุญกุศลอันหนึ่งของสุพรรณนะเจ้าเนาะงัวในฟาร์มนี่สุพรรณก็เป็นคนรักษานะเจ้าเนาะเฮาก็ทำเต้า ที่เฮาทำได้นะเจ้าถึงวินาทีสุดท้ายของเขาพุ่นนะเจ้าสุพรรณก็กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเน้อเจ้าที่เข้ามาเยี่ยมชมนะเจ้าเนาะขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากๆเด้อขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเน้อเจ้า